สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจกฟรีไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเชิญเพื่อน เพียงแค่คุณดูคลิปให้จบแล้วหาโค้ดอั่งเปาให้เจอ อย่างโค้ดอั่งเปาประจำวันที่ สิบสอง ในวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่า balance ใครพิมพ์ไม่ถูกไม่ใช่ปัญหา มีขึ้นไว้ให้แล้ว ใครมาช้ามาไม่ทัน สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป ส่วนเวลานะคะ วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาที ใครดูจบแล้วไปพิมพ์รอได้เลย ส่วนใครใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้ามแล้วมาบอกว่าก็พิมพ์แมวไปแล้วมันไม่ได้ไง ก็แสดงว่าคุณดูคลิปไม่จบนะ
วิธีการรับ Wallet ฟรีจากช่อง Money ออนไลน์นะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป ไลน์ ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาตรงในหน้าหลักตรงนี้ แล้วกดที่รูปคนตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา ในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี นะคะ ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาในวันนี้ก็คือ แอท สี่เก้าสี่ เอ็กซ์ ที เอฟ โอ บี มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านข้างเพื่อที่จะทำการค้นหา เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นรูปแบบนี้ เราก็กดเพิ่มเพื่อนหรือกดแชทเข้าไป ถ้าใครที่กดเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้รับ Wallet ฟรี จะมีกิจกรรมทักทายต่างๆ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดแชทเข้ามาในนี้ เขาจะขึ้นแบบนี้เองส่วนใครที่ดูคลิปไม่จบแล้วพิมพ์มั่วๆไป ก็คือพิมพ์คำที่ไม่ใช่โค้ดอั่งเปา ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร อ่ะ รบกวนอ่านตรงนี้นิดนึง ส่วนใครที่กดเข้ามาแล้ว แล้วพิมพ์โค้ดอั่งเปาถูกต้อง ซึ่งโค้ดอั่งเปาที่นุชแจ้งไว้ในคลิปจะไม่เหมือนกัน เวลาในการรับแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้สมมุตินะคะ สมมุติว่าโค้ดอั่งเปาที่แจกในวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่า แมว อ่ะ เราก็พิมพ์เข้าไป ถ้าเราพิมพ์โค้ดอั่งเปาถูกลิงก์มันก็จะขึ้นแบบนี้หลังจากนั้นเราก็กดที่ลิงก์ตรงนี้เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรีได้เลย ใส่เบอร์ Wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน อ่ะ กดเลือกซองหนึ่งอัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่มาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป